สีเขียว การประหยัดพลังงาน การคุ้มครองสิ่งแวดล้อม การสร้างที่ดีร่วมกัน เพื่อให้ผู้คนบนโลกและสิ่งแวดล้อมสะดวกสบายมากขึ้นเป็นวิสัยทัศน์ของเรา ฉลาดและสร้างสรรค์ด้วยวัสดุใหม่เพื่อทำให้โลกดีขึ้นเป็นภารกิจของเรา ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2554 BRD เป็นองค์กรที่มีเทคโนโลยีสูง รวมการประหยัดพลังงานและฉนวนกันความร้อน ระบบห่วงโซ่เย็นอัจฉริยะ การวิจัยและพัฒนาระบบแผ่นโลหะภายนอก และบริการการผลิต กว่า 10 ปี BRD ยึดมั่นในความหลากหลายของสาขาความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม และขยายตามแนวคิดการพัฒนาของความสามารถในการแข่งขันหลัก ผ่านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันหลักของการพัฒนาที่ยั่งยืนของ BRD ก้าวไปข้างหน้าอย่างเฉียบขาดและการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในปี 2020 ประสบความสำเร็จในการลงทะเบียน 3 บอร์ดใหม่ เข้าสู่ชั้นนวัตกรรม 3 บอร์ดใหม่ในปี 2022 หลักทรัพย์ Open Source กองทุนโยยิง และกองทุนจื้อหยง Venture Capital และสถาบันการลงทุนอื่นๆ อีกมากมาย กลายเป็นผู้ถือหุ้นเชิงกลยุทธ์ของ BRD ด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นวัตถุประสงค์ และความต้องการของลูกค้าเป็นศูนย์กลาง BRD ไม่ได้หยุดอยู่ที่ระดับการผลิตผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ แต่ให้บริการที่เป็นระบบมากขึ้น ครอบคลุม และมีคุณค่ามากขึ้น ตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดและความต้องการของลูกค้า ความเฉลียวฉลาดหล่อบูติก นวัตกรรมไปสู่การพัฒนา บริษัทของเราได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องในความสามารถด้านนวัตกรรมดั้งเดิม เทคโนโลยีหลักที่สำคัญ และการเปลี่ยนแปลงของความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนี้เรายังได้ดำเนินการความร่วมมืออย่างลึกซึ้งกับอุตสาหกรรมและการวิจัยกับวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในประเทศหลายแห่ง เราได้กลายเป็นองค์กรไฮเทคแห่งชาติ และศูนย์วิศวกรรมและเทคโนโลยีระดับจังหวัด มาตรฐานอุตสาหกรรมบอร์ดแบบบูรณาการ การประเมินผลิตภัณฑ์สีเขียวหน่วยมาตรฐานแห่งชาติที่เข้าร่วม และได้รับคัดเลือกให้เป็นหน่วยนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนในปี 2019 มีห้องปฏิบัติการมาตรฐาน 2 แห่ง และสิทธิบัตรประเภทต่างๆ 183 รายการ ปัจจุบัน บริษัทผลิต BRD PU PIR Rockwool ชุดแผ่นประหยัดพลังงานใหม่ ฉนวนกันความร้อนตกแต่ง 1 ชุดคณะกรรมการ ผนังม่านอลูมิเนียมวีเนียร์ชุด MCM ชุดพอร์สเลนอ่อนยืดหยุ่น ชุดเคลือบอเนกประสงค์ ชุดผนังที่สะอาดและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ครอบคลุมพื้นที่หลักๆ เช่นโลจิสติกส์โซ่เย็น โรงงานอุตสาหกรรม ศูนย์ธุรกิจ วิศวกรรมเทศบาล อาคารสำนักงานสูงและต่ำ โรงพยาบาล โรงเรียน การปรับปรุงบ้านเก่า อาหารและการแพทย์ การผลิตเครื่องมือความแม่นยำ สามารถตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ในที่เดียว มองการไกลอย่างลึกซึ้ง BRD มุ่งเป้าไปที่ต่างประเทศ และวางรูปแบบเขตเศรษฐกิจ 1 แถบ 1 เส้นทาง จับตาดูความต้องการวัสดุสีเขียวใหม่ในตลาดต่างประเทศเป็นอย่างมาก ในปี 2019 BRD ถือหุ้นทั้งหมดในต่างประเทศ 1 แถบ 1 เส้นทางมาเลเซีย และโรงงานผลิตอัจฉริยะโตเกียว ได้รับการผลิตอย่างต่อเนื่อง และรวบรวมระบบการจัดการที่ครบถ้วนในประเทศ วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง และข้อได้เปรียบในการส่งออกในภูมิภาคต่างประเทศ ประสิทธิภาพของโรงงานในต่างประเทศของ BRD กำลังเฟื่องฟู และความสำเร็จที่ดีได้รับการถ่ายทอดบ่อยครั้ง อุตสาหกรรมทั่วโลก 3 ปีแรก 10 จังหวัดและภูมิภาคศูนย์การตลาดในประเทศ 7 ประเทศเพื่อนร่วมงาน ผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกไปกว่า 80 ประเทศและภูมิภาค กว่า 10 ปีของความเฉลียวฉลาด BRD ได้ให้บริการมากกว่า 17,000 โครงการโซลูชันระบบ และได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้ให้บริการจัดหาวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับระบบห่วงโซ่เย็น และระบบประกอบเป็นเวลาหลายปีติดต่อกัน แบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้ให้บริการผู้ผลิตวัสดุฉนวนกันความร้อนประหยัดพลังงานสำหรับโครงการอื่นๆ เช่น China Building Decoration Group China Railway China Nuclear Group State Grid ABB และยอดขายประจำปีเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% โดดเด่นด้วยชุดของโครงการที่โดดเด่น เช่น Alibaba Cloud Computing Center Malaysia Paper Manufacturing Factory USA Clean Room Project Chile Food Production Factory Sweden IKEA Warehouse Sudan Government Power Plant Project อินโดนีเซีย Ginger Candy Factory ในมาเลเซียเป็นต้น เสร็จสวยงามมาก จากผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงทุกชิ้น ไปจนถึงอาคารระดับสูงทุกหลัง เบื้องหลังความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของ BRD ในการส่งเสริมขอบเขตของนวัตกรรมกลยุทธ์นวัตกรรมแบบเปิดมีผล BRD ได้สร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับป่าวสตีล เย่ฮุย กัวซิก ฮันส์แมน BASF พูม่าและองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ เกี่ยวกับการเคลือบแผ่นวัสดุหลัก เล็งไปที่ฮอตสปอตของอุตสาหกรรม เจาะลึกความต้องการของตลาด และให้ผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นนวัตกรรมระดับสูงแก่ลูกค้า การสร้างห่วงโซ่อุปทานชั้นหนึ่งโดยคำนึงถึงลูกค้าเป็นศูนย์กลาง BRD สำรวจวิธีการผลิตที่ทันสมัยอย่างแข็งขัน จากการขุดความต้องการของลูกค้าจนถึงการจัดส่งการผลิต กระบวนการทั้งหมดเพื่อให้บรรลุการจัดการข้อมูลและการบัญชี เพื่อลดระยะห่างระหว่างการผลิตและการตลาด สร้างความสูงใหม่ของการผลิตอัจฉริยะขององค์กรแห่งยุค บนถนนไล่ตามความฝันอีกครั้ง ในการเดินทางครั้งใหม่ BRD จะมีจิตวิญญาณที่มุ่งเน้นมากขึ้น เทคโนโลยีขั้นสูง การจัดการที่ละเอียดมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้น บริการที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เพื่อให้บรรลุการพัฒนาอย่างยั่งยืนคาร์บอนต่ำสีเขียว ปรับปรุงการประหยัดพลังงาน และการปกป้องสิ่งแวดล้อมการตกแต่งแบบบูรณาการ เนื้อหาเทคโนโลยีและระดับการ ให้บริการเพื่อให้โซลูชัน BRD มีส่วนร่วมกับพลัง BRD